บริษัทปีเก้นะครับจดทะเบียนหุ้นกู้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาตามมูลค่าคือ สองแสน บาท หุ้นกู้ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ กำหนดการไถ่ถอนหุ้นกู้ก็คือ สาม ปี จ่ายดอกเบี้ยทุกวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ คำสั่งก็คือให้เราเนี่ยบันทึกบัญชีนะครับลงในสมุดรายวันทั่วไปเกี่ยวกับการขายหุ้นกู้นะครับ โดยมีคำสั่งสมมุติขึ้นมา ห้า กรณีนะครับ เรามาดูคำสั่งกรณีที่หนึ่งก่อนนะครับ กรณีที่หนึ่งบอกว่าขายหุ้นกู้ในราคา หนึ่งร้อยสาม ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง กรณีที่ขายในราคา หนึ่งร้อยสาม นั่นหมายความว่าสูงกว่าราคาตามมูลค่า คือตีราคามูลค่าคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราขายในราคา หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ก็หมายความว่าขายแล้วมีส่วนเกินนั่นเองนะครับ เรามาลงบันทึกบัญชีกันนะครับ เมื่อขายก็จะต้องได้รับเงินสดนะครับ จึงเดบิตด้วยเงินสด เงินสดนั้นยังไม่ใส่ตัวเลขนะครับ ต่อไปนะครับ มีหนี้สินเพิ่มขึ้นเรียกว่าหุ้นกู้นะครับ หนี้สินเพิ่มขึ้นอยู่ด้านเครดิต และจะต้องลงด้วยราคาตามมูลค่าก็คือ สองแสน บาทนะครับ มีส่วนเกินเกิดขึ้นนะครับ ส่วนเกินจะต้องลงทางด้านเครดิตนะครับ ดังนั้นผมจึงเครดิตด้วย ส่วนเกิน มูลค่า หุ้นกู้ และคำนวณมานะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่ ราคาตามมูลค่าเนี่ยนะครับก็คือ สองแสน บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คูณด้วย สามเปอร์เซ็นต์ คูณกันแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นส่วนเกินเท่ากับ หกพัน บาทนะครับ ข้อนี้ซื้อหุ้นกู้นะครับ หรือขายหุ้นกู้นั้นในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันที่จ่ายดอกเบี้ยพอดีนะครับ ดังนั้นการลงบันทึกบัญชีก็เป็นดังนี้นะครับ แล้วเราก็ลงยอดเงินสดได้เลยนะครับ ก็คือการนำมูลค่าหุ้นกู้นะครับ บวกกับส่วนเกิน จะได้เท่ากับ สองแสนหกพัน บาทนะครับ นี่ก็คือการลงบันทึกบัญชีนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ ก็คือขายหุ้นกู้ตรงกับวันที่จ่ายดอกเบี้ย และขายเกิดส่วนเกินขึ้นนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสอง ข้อสองคือขายหุ้นกู้นะครับในราคาหนึ่งร้อยก็คือขายในราคาตามมูลค่านั่นเองนะครับ แต่ว่าขายในวันที่หนึ่งสิงหาคมซึ่งไม่ตรงกับวันที่จ่ายดอกเบี้ยนั่นก็หมายความว่าจะขายอยู่ในช่วงระหว่างการจ่ายดอกเบี้ย และเมื่อขายอยู่ในช่วงระหว่างการจ่ายดอกเบี้ยผู้ขายจะต้องได้รับดอกเบี้ยนะครับจากผู้ที่ซื้อในวันนี้นะครับเรามาลงบันทึกบัญชีกันนะครับ เมื่อขายก็จะต้องได้รับเงินสด จึงเดบิตด้วยเงินสด ยังไม่ทราบนะครับ และมีหนี้สินเพิ่มขึ้นจึงเครดิตด้วยหุ้นกู้ หุ้นกู้บันทึกด้วยราคาตามมูลค่านะครับก็คือ สองแสน บาท และในการขายครั้งนี้จะต้องได้รับดอกเบี้ยนะครับซึ่งเรียกว่าดอกเบี้ยจ่ายและต้องลงด้านเครดิตนะครับตั้งค้างไว้ก่อน เรามาหาจำนวนเดือนกันนะครับว่ากี่เดือนกันนะครับที่ผู้ขายจะต้องได้รับดอกเบี้ยจากผู้ที่ซื้อหุ้นกู้นะครับ ให้เราตั้งวันที่ทำการขายก่อนนะครับวันที่ทำการขายก็คือในวันที่หนึ่งสิงหาคม นะครับนี่คือในวันที่ขายนะครับแล้วให้เรามองย้อนอดีตไปนะครับว่า ไปตกวันที่จ่ายดอกเบี้ย ใกล้สุดคือเมื่อไหร่นะครับเมื่อเรามองย้อนกลับไปนะครับจากหนึ่งสิงหานะครับมองย้อนไปนะครับ เราก็จะพบว่า ตรงกับวันที่จ่ายดอกเบี้ยคือในวันที่หนึ่งมิถุนายน ปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ก็คือเดือนอะไรบ้างครับสิงหาแล้วก็ กรกฎาคม นะครับ ดังนั้นเราก็นับตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนจนถึงวันที่ขายหุ้นกู้กันนะครับกี่เดือนครับ มิถุนายนกรกฎาคมสิงหาไม่นับนะครับ ดังนั้นก็คือสองเดือนนั่นเองนะครับที่ผู้ขายจะต้องเก็บจากผู้ที่ซื้อหุ้นกู้นะครับ เมื่อเราทราบว่าสองเดือนนะครับเรามาคำนวณกันนะครับว่าเป็นจำนวนเงินเท่ากับเท่าไหร่ ตัวดอกเบี้ยนั้นก็ต้องคำนวณจากเงินต้นนะครับ ก็คือราคาตามมูลค่า สองแสน บาท ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับในข้อนี้ คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และระยะเวลาคือสองเดือนนะครับ จากทั้งหมดก็คือสิบสองเดือนนะครับ เราก็จะได้เป็นดอกเบี้ยนะครับด้วยระยะเวลาสองเดือนนะครับเท่ากับ สองพัน สามร้อยสามสิบสาม จุดสามสาม นะครับ และเราก็จะทราบจำนวนเงินที่ได้รับจากการขายก็คือ การนำมูลค่าหุ้นกู้นะครับรวมกับดอกเบี้ยนะครับที่เราเก็บจากผู้ที่ซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเงินนะครับเท่ากับ สองแสนสองพันสามร้อยสามสิบสามจุดสามสิบสาม บาทนะครับ ต่อไปนะครับข้อสาม ข้อสามก็คือการขายหุ้นกู้นะครับในราคาหนึ่งร้อยในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เราก็มาลงบันทึกบัญชีกันนะครับขายในราคาตามมูลค่าแล้วก็ขายในวันที่จ่ายดอกเบี้ยพอดีด้วยนะครับ ก็ลงบันทึกบัญชีโดยเดบิตด้วยเงินสดเหมือนเดิมนะครับ และก็มีหนี้สินเพิ่มขึ้นนะครับเรียกว่าหุ้นกู้ เราจะเห็นว่าข้อนี้ ไม่มีส่วนเกินหรือส่วนต่ำแล้วก็ไม่ได้มีการซื้อขายระหว่างงวดการจ่ายดอกเบี้ยนะครับดังนั้นเราก็ลงด้วยราคาที่ซื้อขายกันเลยก็คือราคาตามมูลค่านะครับ สองแสน บาท ข้อสาม มีเพียงแค่นี้นะครับ